ยังไม่ถอด face shield ออกอีก
เพราะว่าเป็นพี่จอมนั่นแหละเลยต้องใส่ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับครูกิฟต์ด้วยรอมาสามสิบปีตอนนั้น
ช่วยเหลือกันด้วยการดูบอลอยู่บ้านเถอะ
พี่เนี่ยอยากจะสัมภาษณ์ครูกิฟต์เป็นยังไงมันยังไงไปเชียร์ลิเวอร์พูลได้ยังไง
มันเป็น first impression ว่าที่หลุยส์กาเซียยิงเข้าไปใส่เอเวอร์ตัน เราก็เลย
สอนคนแก่ไหมสอน
พี่จอมเกินหกสิบหรือยังคะ <laughs>
เกลียดแมนยูเมื่อไหร่
เกลียดเลยค่ะค่ะ
เอ้ยไม่แล้วตอนนี้มีมีคนคุยด้วยไหมมีคนคุยด้วยไหม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พรีเมียร์ลีกได้เริ่มต้นเขาเรียกว่าฤดูกาลหลังโควิดแบบนี้นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ สิบแปด หลานะคะ แน่นอนว่าก็จะมาพูดคุยกันกับกูรูชื่อโด่งดังมากๆที่สุดในประเทศไทยนะคะ ชมมาสักขนาดนี้แล้วนะคะ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ พี่จอมบอบูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าครูกิฟต์เอ๊ะทำไมยังไม่ยังไม่ถอด
สวัสดีค่ะ
face shield ออกอีก
แค่ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ยังต้อง safe อยู่ในช่วงนี้
เรายังพูดง่ายๆว่าการ์ดอย่าตก
การ์ดอย่าตก
ห้ามประมาท
ใช่เพราะว่าเป็นพี่จอมนั่นแหละเลยต้องใส่
นะ
<laughs> แหมเราเราเราไม่ควรแซวแขกรับเชิญนะ
<laughs> กลัวกลัว กลัวกลัวน้ำลายพี่ไปโดนหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเวลาพี่จอมพูดเนี่ยเราจะต้องมี
อืม
feeling ไง มันถึงมันไงคนถึงชอบดูไงใช่ไหม
อ่า
เราต้องกันไว้ก่อน
อ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับครูกิฟต์ด้วยนะฮะเออนะที่ในที่สุดก็รอมาสามสิบปีตอนนั้นครูกิฟต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครูกิฟต์ยังไม่เกิด
<laughs> ยังไม่ ตอนนั้นคือยังไม่เกิดนะคะ
ครูครูกิฟต์ยังไม่เกิดนะ
ยังไม่รู้จักว่าลิเวอร์พูลคืออะไรนะคะ
เออคือนะ
พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เป็นอะไรที่ต้องแต่เมื่อวานนี้ อันนี้คือเราเพิ่งคุยหลังจากที่นัดเมื่อวานนี้เนี่ยมีทั้งแมนยูเชฟฟิลด์
ใช่
นะ แล้วก็มีเอ่อมีลิเวอร์พูลกับพาเลสด้วย
ลิเวอร์พูลกับพาเลซ
ซึ่งต้องขอบคุณแมนยูที่เป็นผู้นำร่องอีกแล้ว
อืม เอาอะไรฮะนำนำร่องยังไง
นัดแรกเนี่ยนำร่องเสมอ
เออ
ลิเวอร์พูลทีมใหญ่เสมอหมดเลย
อ๋อคือคือผลตามกัน
ตามเลยค่ะ
พอแมนยูเสมอสเปอร์ลิเวอร์พูลก็เสมอเอเวอร์ตัน
ใช
พอแม่นยูถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
clean sheet ด้วย
เออลิเวอร์พูลก็เลยถล่มพาเลซ
clean sheet เหมือนกัน
ยิงเยอะแมนยูอีกยิงทั้งสี่ศูนย์
จริงๆไม่ได้กะจะพูดอันนี้นะคะ แต่ว่าเขาพูดเองนะคะ <laughs> ขอบคุณแมนยูด้วยนะคะที่ช่วยเบิกร่องนำร่องให้ทีมอื่นๆ
ครับผม มันเกี่ยวเหรอมันไม่เกี่ยวลิเวอร์พูลยังไงก็ต้องได้แชมป์
โอ้ย
ยังไงลิเวอร์พูลก็แหมเหลือขนาดนี้แล้วมันไม่แค่ว่าจะเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง
เมื่อไหร่เท่านั้นเอง
เออเมื่อไหร่เท่านั้นเองยังไงก็ไม่พลาด
เนี่ยคุณคะเด็กผีน่ารักแบบนี้ค่ะ ไม่ให้รักได้ไงคะใช่ไหมคะ
เออ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ
อืม
เราจะมาพูดกันสักหน่อยว่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว สามสิบ ปีมันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกอีกก้าวเดียวอะ
อืม เออ
มอบูคิดว่าการฉลองแชมป์ของลิเวอร์พูลแบบ New Normal มันจะมีลักษณะแบบไหน
อืมพูดถึงฉลองถ้วยแชมป์
ใช
ของทั้งนักเตะแล้วก็ผู้เล่นใช่ไหม
่ ใช่บรรยากาศอะบรรยากาศ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าก็ก็ถือว่าโชคไม่ดีนิดนึงที่ที่มันดันมาเกิดเหตุการณ์
อืม เนาะ
โรคระบาดขึ้นมาก่อนเพราะว่าถ้าฉลองแชมป์แล้วโดยไม่มีแฟนบอลอยู่ในสนามเนี้ย
นั่นน่ะสิ อืม
อารมณ์และความรู้สึกเนี่ย
อ่
มันก็จะแตกต่างกันไปจากตอนที่แบบโอ้โหแฟนบอลเขาอุตส่าห์รอมานานเขาอยากอยู่เป็นหนึ่งในพยาน
feel มันมาแล้วอ่ะ
อ่าใช่ไหมอยู่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เขาวางกำหนดไว้ว่าเขาอาจจะชูถ้วยแชมป์เกมกับเชลซี
อ่า
นัดรองสุดท้ายนัดเกมสุดท้ายที่แอนฟิลด์ใช่ไหม
ค่ะอ่า
ปรากฏว่าโละหมดเลย
อืม
คนดูไม่มีมันกร่อยลงนิดนึงแต่ด้วยด้วยความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลอ่ะผมพี่ว่าก็แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ดีใจเขาเรียกว่ามันรอมานานมันอัดอั้นมานานมันอาจจะกร่อยลงนิดนึงแต่ด้วยด้วยความรู้สึกอ่ะพี่ว่าก็โอเคอยู่นะ
ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆคล็อปเขาก็ออกมาบอกเลยนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแค่เชียร์บอลอยู่บ้านเนี่ยพวกเราก็รู้แล้วว่าใจคุณอะให้ทีมแค่ไหนเพราะฉะนั้น
เออก็โอเคอยู่ อืม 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 อืมอืมอืม
ช่วยเหลือกันด้วยการดูบอลอยู่บ้านเถอะนี่
อืมแล้วก็ที่สำคัญนะก็ปีหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ฤดูกาลหน้าค่อยเอาใหม่
พูดได้ดีก็หวังว่าจะไม่มีโควิดยี่สิบ
เออ ไม่มีแล้ว
ไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะอืม
เออคงไม่มีแล้วล่ะ พอแล้วล่ะก็ปีหน้าเอาใหม่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยชิมลางไปก่อนซ้อม
อื ม
ซ้อมชูถ้วย
อ่า
นะก็ซ้อมแบบไม่มีคนดูไปก่อนเวลาเหมือนซ้อมละครอ่ะเขาซ้อมไงเขายังไม่มีคนดูก่อนจะเล่นจริงเงี้ยใช่ไหมละครเวทีอะไรแบบเนี้ยให้ให้ครูกิฟต์สอบปากคำมาหลายรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอขอคุยครูกิฟต์หน่อย
อ่า โอ้ยคุยอืมต้องต้องถกแขนเสื้อไหมคะ
เพราะว่า พี่เนี่ยอยากจะสัมภาษณ์ครูกิฟต์ไม่ใช่ให้ครูกิฟต์มาสัมภาษณ์พี่เพราะพี่เห็นครูกิฟต์เนี่ยโอ้โหดีดเปียโนมีคนติดตามมากมายมีคนกดไลค์มีคนแบบโอ้โหคลั่งไคล้เยอะแยะมากมายพี่อยากจะถามว่าครูกิฟต์เนี่ยเป็นยังไงมันยังไงไปเชียร์ลิเวอร์พูลได้ยังไง
ค่ะ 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 <laughs> อ้าวนี่คือดิฉันโดนสัมภาษณ์แล้วนะคะตอนนี้
อ่าเดี๋ยวลองสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์กิฟต์ก่อน
อ๋อคือมันเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่แบบว่าตอนเด็กๆแต่ว่าถ้าถามว่า
อืม
เริ่มรู้ว่าตัวเองชอบทีมไหนคือประมาณสองพันสี่
อืมอืมอืม
ก่อนช่วงช่วงก่อน
สองพันสี่
ยู ซี แอล
อ่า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 
สมัยที่ห้า แต่ว่าที่มาชอบและดูจริงจังเนี่ยก็คือช่วงที่ทำเพจเนี่ยแหละพอที่มันมี community ที่คนที่ชอบเหมือนกันรักเหมือนกันมาอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบบิวเข้าไปอีกอ่ะดูจริงจังเนี่ยก็คือช่วงนี้
ครับ เอาแล้วทำเพจได้กี่ปีแล้วจ๊ะ
ทำเพจมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้วแต่ว่า
โหนานมากเลยตั้งแต่ Facebook มาใหม่ๆ
คือรุ่นแรกเลยรุ่นแรกใช่แต่ว่าก็คือเป็นอะไรที่เราไม่ได้ทำแบบสม่ำเสมอไงคะเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเพจมันยังไม่ได้บูม
<laughs> เอารุ่นแรกๆเออ เพจอะไรจ๊ะตอนนั้นทำเพจอะไร
เพจนี้นะคะ Candid Gift เพจปัจจุบันนี้เลย
อ้าวแล้วแล้วที่เล่นเปียโนตอนนั้นเล่นเปียโนก่อนหรือหรือ
ตอนนั้นเล่นเปียโนก่อน
เล่นเปียโนก่อน
แต่แค่เรา
เพราะครูกิฟต์เนี่ยเป็นครูสอนเปียโนด้วยเออ
ใช่ค่ะแล้วก็เล่นเปียโนเพราะว่าเรามี cover ใน YouTube เราก็เลย
สอนคนแก่ไหม
สอนตั้งแต่สี่ขวบถึงหกสิบเลยค่ะพี่จอมพี่จอมเกินหกสิบหรือยังคะ
หกสิบก็สอน แหมครูกิฟต์พูดอย่างนี้เนี่ยครูกิฟต์ทำให้พี่เป็นคนหยาบคายรู้ไหม
<laughs> ยี่สิบหก
เออ
ยี่สิบหกเท่านั้นนี่เห็นไหมคะตัดผมมาต้องบอกว่าตัดผมมากิฟชมเลยคำแรกพี่จอมดูเด็กลงทำอะไรมาตัดผมมาใช่ไหมเด็กเด็กดูเด็กดูเด็ก
เออดี เออ นะ สอนเปียโนก่อน
ค่ะ
ชอบเล่นเปียโน
ใช่
นะแล้วก็เป็นครูทีนี้พี่ถามหน่อยที่ชอบลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็น first impression ว่าครั้งแรกที่เราเปิดทีวีและดูบอลวันนั้นเป็นลิเวอร์พูลและเป็นวันที่หลุยส์กาเซียยิงเข้าไปใส่เอเวอร์ตัน
อืม อืม อ๋อเจอเอเวอร์ตัน
ใช่แล้วคือมันเป็นวันที่ลิเวอร์พูลอ่ะเป็นแมตช์ใหญ่พอดีแล้วพอเราเปิดปุ๊บเราไม่เคยดูบอลมาก่อนนั่นคือนัดแรกคือเหมือนกับคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อนบอกเฮ้ยเปิดบอลบอลบอลมาก็แบบบอลอะไรก็คือเปิดเขาบอกว่าเป็นลิเวอร์พูล
อืม เออ เออเออเออ เออเออ เออเออ
แต่จำตอนแรกจำอีกทีมไม่ได้เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเป็นเอเวอร์ตันเปิดไม่เท่าไหร่เลยหลุยส์กาเซียยิงเข้าไปแล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือแบบโอเค
เออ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  อืม
ลิเวอร์พูลคือทีมที่ฉันจะเชียร์และหลุยส์กาเซียคือรักแรกของฉัน
โอ้มันเหมือนพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วหลุยส์กาเซียเป็นเป็นรักแรกด้วย
เป็น destiny เป็นรักแรกของกิมจังเลย
เออพอเขายิงประตูได้ก็ชอบเขาเลยแล้วถ้าถ้าวันนั้นตีตี้กามาล่ายิงนี่ก็ไม่ชอบกามาล่าสิถ้างั้นอ่ะ
รักเขาเลย คือมันก็ต้องด
ถ้าเอ็นก๊อกูยิงเงี้ยอ่ะ
มันต้องดูภาพรวมด้วย
เราต้องดูภาพรวมด้วย
ดูภาพรวมด้วยถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยไม่ใช่หลุยส์กาเซียเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอาไว้ก่อน
เออ คือหลุยส์กาเซียเขาดู smart ดูเท่ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าใช่ ใช่คือแบบแพ้คนที่แบบหนุ่มสเปนที่แบบคาดผมผมสะบัด
เออ อ่ะแล้วถ้าวันนั้นถ้าวันนั้นที่เพื่อนโทรบอกอ่ะมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลเงี้ยมันเป็นแมนยูมันเป็นมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ใช่ destiny
อ๋อคือเขาลิขิตมาให้
อ่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ
ให้ตกหลุมรักกับลิเวอร์พูลเท่านั้น
Falling in love for you
อ่ะเสร็จทีเนี้ยพอพอกิฟเทใจให้ลิเวอร์พูลอ่ะ
ค่ะ
ทีมเนี้ยฉันเชียร์แล้วแต่ตอนที่กิฟเชียร์เนี่ยโอเคปีหน้าอ่ะพอเชียร์ไปปีหนึ่งเขาก็ได้แชมป์ยุโรปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มั่งไม่ได้มั่งส่วนใหญ่ก็จะได้บอลถ้วยแล้วเรารู้สึกรู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็รอแร่นะ ใช่ ตอนนั้นน่ะช่วงหลังจาก สองพันห้า สองพันหก เรายังไม่ค่อยได้ดูช่วงนั้นเราจะกลับมาดูอีกทีนึงอ่ะอย่างที่บอกว่าช่วงหลังทำเพจก็คือจะประมาณสองพันสิบสาม
อืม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  อ่าฮะ
สิบสี่ สิบห้า
อ่า
ช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่ก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เหมือนกันแล้วก็มีช่วงที่ลื่นด้วย
อืม อ่า
อ่าแต่คือตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมาจากตอนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราดูบอลเราก็เลยใส่เสื้อบอลขำๆแล้วก็โพสต์ลง
อืมอืม
Facebook อ้าวปรากฏว่าเราเพิ่งรู้ว่าอ้าวมีคนชอบลิเวอร์พูลเหมือนกับเราเยอะมาก
เออเยอะมาก
เกิดเป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งขึ้นมาว่าพอมันพูดคุยกันสนุกสนาน
ครับ อืม
มันก็เลยเริ่มเติบโตกันมาในทิศทางของการเวที่แบบเป็นเพจของการดูบอลไปด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ เออแล้วแล้วเริ่มเริ่มอาการอาการแบบว่า
คลั่งไคล้
ไม่เกลียดแมนยูเมื่อไหร่
เราไม่เคยเกลียดเขานะไม่เกลียดค่ะ
ไม่เกลียดใช่ไหม
ไม่เกลียดเลยค่ะ
เอ้ยไม่เกลียดจริงเหรอ
ไม่เกลียดเลยค่ะ
<laughs> เกลียดเห็นล้อล้อเด็กผีประจำเลยดิเป็นโนไปก็ทำหน้าทำตาล้อว่า
จะบอกว่าตอนที่ลิเวอร์พูลโดนแมนยูอัดมาแล้วก็ล้อทีมเรานะ
อื
แล้วก็แล้วก็เล่นใส่ทีมเราเหมือนกัน
ม
คือกิ๊บจังมองว่ามันเป็นสีสันนะพี่จอมคือเราไม่ได้เกลียดอะไรเป็นการส่วนตัวหรอกเราไม่รู้จักเขาอะจะเกลียดทำไมใช่ไหม
ครับ อืม อืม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 
เราแค่แบบว่าโอเคไหนๆก็สองทีมนี้เขาเป็นคู่คู่ปรับกันอะมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็สานต่อซะหน่อยมันคือสีสันของฟุตบอล
ครับ เอ อมันก็สีสันใช่ไหมมันก็ต้องมีบ่ลัฟกันบ้าง
ใช ใช่ ทีมตัวเองเล่นแย่ เอาเราก็แซวทีมตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นอืม
อืม เออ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 อันนี้เป็นเป็นที่มานะฮะอ่าวันนี้รายการของเราก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ก็ได้ได้คุยกับคุณกิฟต์
ใช่ค่ะ ค่ะก็สวัสดี <laughs> กลับบ้านเลยนะ กลับกลับบ้านเลยแล้วกันเนาะ
<laughs> ต่อต่อต่อคุยคุยกับพี่ต่อ
โอเค เอาคุยกับพี่จอมต่อมันมีประเด็นอะไรคะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอถามแล้วเคยไปดูที่อังกฤษยังเออลืมถามเมื่อกี้
ดูกับเวสต์แฮมนัดเปิดฤดูกาลของ
ไง เออปีไหนจ๊ะ
ปีฤดูกาลที่แล้วที่โดนแมนซิตี้ปาดหน้าไปตอนสุดท้ายอะค่ะ
เมื่อฤดูกาลที่แล้ว อันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตเลยที่ไปดูที่แอนฟิลด์
ครั้งแรกในชีวิต ใช่ ใช่
เป็นไงความรู้สึกตอนนั้น
ฟูเลย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเปิดมาก็
อืม
สี่ศูนย์ เลยเวสต์แฮม
อืมอืม
แล้วคือตัวใหม่ที่เพิ่งที่เพิ่งได้มาลงหมดเลย ชากิรี่
ครับอืม
เกต้าทุกคนลงหมดเลยแบบ
อืมอืม
ฉันได้ดูทุกคนในตอนนั้นมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความเป็นแบบอินกับลิเวอร์พูลมากยิ่งขึ้นไปอีกการดูบอลในสนามเป็นอะไรที่แบบว่า
เออ อืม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  อืม
ทำให้บิวเรามากเลยค่ะพี่จอม
แล้วไปดูกี่นัดดูลิเวอร์พูลนี้ได้กี่นัด
เพิ่งดูแค่นั้นแหละนั้นเดียว เพราะว่าหลังจากนั้นเรา plan จะไปดูปีนี้ แล้วสุดท้ายมันก็
อืม ก็เจอโควิดไปซะก่อน
ใช่ค่ะ
คราวนั้นตอนนั้นไปก็ได้ดูแค่แมตช์เดียวแล้วก็กลับกลับ่เมืองไทยแล้วได้ดูทีมอื่นไหม
ใช ใช่ เคยไปดูเวมบลีย์อยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าไปดูเป็นแบบเป็นเป็นเป็นนัดชิงของ
อืม
Community Shield แมนซิตี้กับเชลซีปีก่อนซึ่งตอนนั้นก็แบบ
อ๋อ อืมอืม
เห็นเป๊ปเดินมาอย่างเงี้ยโอ้โหมันตื่นเต้นมากเลยอะคือแบบเราไม่คิดว่าเราจะได้คืออย่างพี่จอมอย่างเงี้ยอยู่ในวงการอย่างเงี้ยอาจจะแบบโอ้ยเห็นจนแบบโอ้ยเห็นจนชินแล้วแต่ของกิฟจังอย่างเงี้ยเป็นคนแบบแค่ดูผ่านหน้าจอทีวีอะ
เออ เออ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  เออเออ
พอเราไปเห็นตัวจริงของเขาอะเหมือนเราเห็นแบบ กษัตริย์ อันนี้เวอร์ไปนิดนึงแต่ว่าอารมณ์แบบเหมือนเราแบบเห็นแบบเซเลบริตี้อะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบจับตัวได้ยากไม่เหมือนกับแบบโอเคบางคนแบบเป็นเซเลบอยู่เมืองไทยอาจจะเฉยๆเจอได้
เออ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  มันก็จะรู้สึกแบบ มันจะรู้สึกแบบโอ้โหอะไรเนี่ยตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะ
เราเห็นเขาว่าเขาเดินผ่านมาเขาเป็นกุนซือระดับโลกอะแกอะไรอย่างเงี้ยตึกๆๆเลยค่ะ
เออ เออ แล้วตอนตอนค่ายแอนฟิลด์เขาร้องเพลงเราร้องเพลงกับเขาปะ
รอน้ำตาจะไหล
You Will Never Walk Alone
ขนลุกขนลุกเลยวันนั้นอากาศไม่หนาวด้วยแต่ขนลุกเพราะว่าเสียงร้องเพลง
อืม มีคนมาจีบไหมมีฝรั่งมาจีบไหม
โอ้ไม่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 สิไม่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 มีไม่มีไม่มีไม่มีลิเวอร์พูลเนี่ยจะออกแนวแบบบ้านๆนิดนึง
ไม่มีนะ <laughs> อันนี้อันนี้ขอถามแบบว่าชีวิตส่วนตัวนิดนึงแล้วตอนนี้มีมีคนคุยด้วยไหมมีคนคุยด้วยไหมอันนี้เราไม่เราไม่ใช้คำเราใช้แบบดารา
ค่ะ ค่ะ อุ้ย เอาเป็นคนคุยด้วยไหมเหรอ
มีคนคุยด้วยไหมเออ
โอ้ยอันนี้เป็นเป็นความลับเรื่องอายุเรื่องคนคุยเนี่ยเป็นความลับให้ไปสืบหาเอาเอง
เป็นความลับ อืมเอาเป็นความลับ อ่าแล้วแล้วถ้าเขาเป็นเด็กผีล่ะอ่ะ
อ่า เราอะก็ต้องดูกันก่อนว่าเขาเป็นเด็กผี type ไหนคือลิเวอร์พูลหรือว่าเด็กผีเนี่ยมันจะมีหลาย
อื ม
type แต่จะเริ่มมันจะมี type ที่เราอยู่ด้วยกันได้
อืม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 
ถ้าเกิดมันเป็น type นั้นไม่มีปัญหาสนุกด้วยอ้าวใช่ไหมสนุกด้วย
อืม เออ ใช่ไหมได้ได้ไปอำเขาด้วยเออ
บลัฟกันเลยสนุกเลยใช่ไหมทีนี้เนี่ย
นะเนี่ยเรื่องครูกิฟเนี่ย
ค่ะ
คนอยากรู้ไม่เคยพี่ไม่เคยสัมภาษณ์ครูกิฟเลยก็อยากจะรู้คนก็ได้จะได้รู้ไว้
หรอ โหรู้สึกเป็นรู้สึกเป็นกะเหรี่ยอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้พี่จอมมาสัมภาษณ์กิฟจัง
อะไรอย่างเงี้ยเออ ไอเรื่องพี่อ่ะสัมภาษณ์ไปตามเรื่องนำราวคนก็เห็นกันเยอะแล้ว
อ๋อ
น่าเบื่อเออ
อุ้ยไม่เบื่อนะกิฟจังนี่ติดตามดูนี่กิฟจังแบบว่าได้เป็นแฟนตัวงงของเพจพี่บาบูแล้วนะ
<laughs> เออ เออตัวงงเลยเหรอ
งงเลยได้มาได้ไง
นางสาวอะไรนะวิวิ
<laughs> ถูก
ไอ้เนี่ยเนี่ย
มาริยาชื่อเต็มเลย
เออแหมเวลาเวลาไปเม้นทีไรคนกดไลค์เต็มเลยอืม
สนุกสนุกเวลาตามคอมเมนต์พี่จอมตามอะไรเงี้ยสนุกแบบว่าชอบอ่าน
อืม อืมอืมอืม ธรรมดาพี่ไม่ค่อยชอบอ่านคอมเมนต์ในในเพจพี่หรอกมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
<laughs> เห็นมันก็เห็นบางทีแบบว่าต้องมีตอบโต้ต้องมีตอบโต้
<laughs> มีแต่อะไรไม่รู้อ่านแล้วปวดหัว เอออ่านแล้วปวดหัว
อ่ะอันนี้ต่อจริงแล้วใช่ไหม
อ่ะจริงแล้วจริงแล้วไม่ไม่ไม่ขาดละไม่ขาดละ
อันนี้นะ <laughs> โอเคนะอ่ะทีนี้นะคะเอาไม่ขัดแล้วนะโอเค
ไม่ขาดละไม่ขาดละ อ่า
ทีนี้เนี่ย
แล้วตอนนั้นเนี่ย
เรากลับกันเลยดีไหมคะทุกคนคะ
<laughs> เออ